โครงการวิจัยเรื่องการถอดเฉดสีของวัดอารามหลวงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นโครงการที่เราจะไปเก็บเฉดสีที่สำคัญของวัดอารามหลวงที่สำคัญในประเทศไทย ต้องบอกว่าวัดอารามหลวงที่สำคัญในประเทศไทยเนี่ยมีเฉดสีที่สวยงามนะคะแล้วก็คิดว่าเป็นการต่อยอดเฉดสีนี้สู่การผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์อื่นๆได้ ซึ่งบางทีคนมาเที่ยววัดเนี่ยมาท่องเที่ยวไปเรื่อยแต่ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปเนี่ยมาจากไหน เราไม่ได้เฉพาะเพียงเฉดสี แต่เราได้ความรู้ด้านประวัติศาสตร์สังคมและว่าเศรษฐกิจด้วยนะคะ อย่างเช่นเรื่องของวัดพระเชตุพนหรือวัดโพเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าเราถอดเฉดสีวัดเอสีวัดเป็นสี แนวที่เป็นสีสดใสนะคะ เราคิดว่าเนี่ยถ้าเทียบกับคริสตศักราชแล้วเนี่ยจะเป็นพวกเรโทรต่างๆ เราก็รู้เรื่องของเศรษฐกิจว่าเรามีการค้าขายกับจีน เพราะว่าเครื่องประดับที่ประดับอยู่ในพระเจดีย์ศรีรัชกาลที่เราสืบค้นเนี่ยเป็นถ้วยเครื่องชามของจีนด้วย เพราะฉะนั้นจะบอกว่าการถอดเฉดสีไม่เพียงแต่ได้มาซึ่งเฉดสีที่สำคัญ แต่ได้เรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์สังคมและเศรษฐกิจด้วยนะคะ การใช้เฉดสีเนี่ยเราเป็นการรวบรวมเฉดสีไว้หนึ่งเพื่อการอนุรักษ์ ถ้าว่าต้องมีการทำนุบำรุงแล้วก็ซ่อมแซมเนี่ยเราจะมีสีที่เราเก็บรวบรวมเอาไว้แล้วก็เพื่อความรู้ด้วยว่าสีที่ใช้ในวัดในสมัยรัชกาลนั้นใช้สีแบบไหนเฉดไหนบ้างนะคะ แล้วก็สองเนี่ยเมื่อมีการซ่อมแซมเนี่ยจะได้มีเตรียมสีที่เอาไว้ใช้เพื่อจะซ่อมแซมได้ถูกว่าผสมสีอย่างไรอะไรบ้างเป็นตำรา รวมทั้งเพื่อการใช้สอยสำหรับนักศึกษาหรือว่าผู้ผลิต SME ต่างๆ เราสีมีสีทางสีกราฟิกนะคะโทนกราฟิกสำหรับนามสกุลกราฟิกต่างๆ หรือว่าสีทางงานสิ่งทอ ซึ่งเราก็ผลิตงานสิ่งทอด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยจะเป็นค่าเฉดสีที่เรานำมาใช้ได้นะคะ แล้วก็ถอดเป็นรหัสไว้ ซึ่งเป็นทั้งสามนามสกุลถูกไหมคะอาจารย์ชวานว่าจะเป็นนามสกุลสำหรับงานกราฟิกนามสกุลสำหรับงาน เคหะสิ่งทอ หรือว่างานสิ่งพิมพ์ต่างๆนะคะ จากนั้นเราทำถอดรหัสแล้วเนี่ยเราเอาเฉดสีเหล่านี้ค่ะ มาผลิตเป็นงานต่างๆ เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ซึ่งใช้สีตามองค์ประกอบสีของที่เราถอดมาได้ รวมทั้งเราตั้งเฉดสีไว้เป็นนามสกุลไม่เช่น ราชบพิตรโทน หรือเชตพลโทนต่างๆนะคะ ก็จะเป็นการสะสมให้ได้องค์ความรู้ต่างๆ แล้วก็ทำเป็นเล่มเฉดสีเหล่านี้นะคะ ก็คิดว่าจะให้ทำเป็นเล่มที่ทุกคนสามารถที่จะดาวน์โหลดไปใช้ได้ แล้วก็นำ ภูมิปัญญาต่อเนี้ยไปใช้ได้นอกจากคำว่านอกจากเรารู้ว่าไทยโทนแล้วแต่จริงๆว่าสีในวัดเนี่ยเป็นสีที่สวยงามจริงๆเลย แล้วก็สามารถจะใช้ต่อยอดในงานผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์ได้ค่ะ
อาจารย์พูดถึงผลงานที่นำมาโชว์ในงานวันนักประดิษฐ์นะครับแล้วก็เชิญชวน
ได้ค่ะ จริงๆในวันนักประดิษฐ์เราจะมี ตัวอย่างงานนะคะนึ่งจะเป็นแคตตาล็อก แล้วก็มีเรื่องของผลิตภัณฑ์จริงๆถ้าอยากจะติดตามทั้งนิทรรศการเลยตอนนี้เราจัดอยู่ที่สำนักงานการวิจัยแห่งชาติวช.8 เราจะเห็นเรื่องการถอดรหัสเฉดสีทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัดราชบพิตรวัดพระเชตุพนแล้วก็วัดบรมนิวาสนะคะ
ก็จะมีเรื่องของผลงานงานสร้างสรรค์งานออกแบบนะครับ เพื่อทำผลิตภัณฑ์ต่างๆในชีวิตประจำวันนี้แหละครับ
ตามไปชมได้เลยที่วช.8 นะคะเรื่องจัดแสดงไปยาวๆเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ